สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมมีผีอยู่ในห้องน้ำนะฮะโห ภาพนี้กลับหัวมาเลย มา เล่นกันเลยดีกว่า อุ้ย ระบบเสียง surround สี่จุดศูนย์ นะครับ โอ้ my god โอ้เป็นเกมที่เราแค่ใช้แค่เมาส์เท่านั้นเองนะครับ ใช้แค่เมาส์ในการเล่นเกมนี้เท่านั้น กดคลิกเพื่อซูมนะครับ ซูมทำไม <laughs> ซูมทำไม ซูมทำไมอ่ะ โอ้ คลิกขวา คลิกขวาเป็นการหมอบ เป็นการก้มนะฮะ เฮ้ย สวัสดีครับ เอ่อ มีทิชชู่หรือเปล่าครับ อโน เออมันเมาเมาช้ามากเลยท่านผู้ชม ให้ทำอะไรอะเนี่ย มีระบบ โอเค อืม ฝาชักโครกไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยนะ ให้ผมทำอะไรเอ่ย เอ๊ะ ตัวเลขพวกนี้คืออะไรกัน สี่ มีสี่ตัว ให้เราหาเหรอ อะไรสีเหลืองๆอะฮะ ที่กั้นอุบัติเหตุเหรอ ทำไมห้องน้ำมีที่กั้นอุบัติเหตุด้วยอะ เอ๊ะ โอ้ย บุ่มกล้องบีบคั้นหัวใจแท้ ซูม มือเสียว เอ๊ะ เอ้า มาตอนไหนเนี่ย โอเค ได้แล้วหนึ่งตัวครับ เก็บ ได้ไหม ใส่ โอเค ใส่ถูกต้อง ก้ม อือหือ อยู่ตรงนู้น ต้องซูมใช่ไหม ซูม อย่ามานะเว้ย อย่านะ ต้องให้มันอยู่กลางจอด้วย โอ้ ได้แล้ว เก็บ เอามาเก็บ โอเค ที่ภาพมันแตกๆเนี่ยมัน มันเป็นเพราะเกมนะ เกมเขาออกแบบมาแบบนี้นะ ให้มันแบบได้สไตล์แบบเก่าๆอ่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะผมรู้ท่านผู้ชมอ่ะ คงเห็นห้องน้ำแบบนี้ก็คงไม่เข้าหรอกนะ ผมก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ เอ๊ะ ต้องให้มันอยู่กลางจอด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรตกลงมา ยังจะเอาอีกเหรอ เก็บ เก็บมา โอ้ย สามอันแล้ว ถ้าเป็น Slender Man ก็คงออกมาฆ่าเราแล้วล่ะฮะ เพราะว่าตอนนี้มัน โอ้ nice อันสุดท้ายพอดี ว้าว ดีจังเลย นึกว่าจะยากกว่านี้ซะอีก เก็บ แล้วไง ครบแล้วนี่ ซูม ครบแล้วอ่ะ ประตูจงเปิดโกมา โอ้โหย ลองนั้นคืออะไรฮะ ซูแม่งเลย เฮ้ย มุมกล้องบีบคั้นหัวใจ มีอะไรไหมเอ้ย ข้างๆ สวัสดีครับ โอเค ได้ตัว X มา เลือด ชด เนี่ย อาโน คือว่า ขนลุก คือว่ามัน อาโน เฮ้ย อ้าว จบแล้วฮะ มันเป็น เอ่อ two minute horror jam นะครับ ก็คือเป็นผู้สร้างเกมนี้เอง เกมหลอน สอง นาที โอ้ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะฮะ ไปละ สั้นแท้